มาเก็บลูกพลัมกันเด้อ นี่นี่ ลูกใหญ่ๆดกให้ปีนี้ดก สักอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็เริ่มกินได้แล้วจะเก็บไปนิดหน่อยวันนี้ อือหือ เปรี้ยว <coughs> วันนี้จะเก็บไปนิดหน่อยพอ เนี่ยรออีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเก็บใหม่ อือหือนี่ ดูดู ดกมากมัน ดกมาก <coughs> สำลักเลยเปรี้ยวจัด อุ้ยดกนู่นนู่นนู่น มองเห็นไหมเนี่ยนู่น โอ้เต็มเลย เอามองใกล้ๆแล้วกัน นี่ นี่ อันนี้แค่เข่าวันเนี้ย เนี่ย หญ้า โอ้ยดกมากดกมาก นี่กำลังหน้าดองเลย เดี๋ยวเก็บไปดองสักนิดดีกว่าเสียงรถดังมาก วันนี้ Father Day Father ซิง ขับรถซิ่งไหม โอ้ย เก็บไปดองเก็บไปดอง เลือกเก็บเอาที่ลูกมัน ใสๆ จริงๆมันก็เก็บได้หมดนั่นแหละ จะจะปล่อยให้มันสุกด้วยเผื่อเอาทำผลไม้ แปรรูป ใครจะเอาไปทำเมนู แกงส้มต้มยำ ต้มส้มไก่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอร่อย บอกเลย น้ำพริกกะปินะอือหือ ตำ คนอีสานก็จะชอบตำกัน เราชอบ กะปิน้ำปลาหวานนี่ โอเคเดี๋ยวเก็บต่อเก็บต่อ กินแก้ง่วงนะ ไปเก็บมันเลย เอ้ยเดี๋ยว